วันนั้นกระเทยก็พากันนอนอยู่ด้วยกัน4คนในห้องคหกรรมศาสตร์ที่โรงเรียนก็พากันนอนเล่นโทรศัพท์กันไปปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแล้วปุ๊บ
อืม อืม
แบบดึกมากแล้วกระเทยก็ปิดไฟปิดอะไรเนาะแล้วก็เริ่มจะหลับกันแล้วทุกคนก็หลับแล้วปุ๊บอีนี่ก็อยู่ไปสักพัก อะไรวะขึ้น กัดตรงนี้มัดโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย มาอีกลูกก็จับได้มัดแล้วมันก็มาตรงนี้มัดโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แล้วเพื่อนก็ถามว่า มึงอ่อยกูทำไมมึงอ่อยกูทำไมกูไม่ได้อ่อยมึง อะไรไม่รู้มันขึ้นกูช่วยกูก่อนปุ๊บแล้วลูกก็ถอดเสื้อแบบปุ๊บปุ๊บลูกก็จับจนมัดแล้วก็จับมาได้แล้วก็มันหล่นไปที่ขาลูกก็ปุ๊บแล้วก็จับที่ขาปุ๊บลูกก็โอ๊ยแม่งงอตอดแม่งงอตอดมึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแล้วก็เธอก็พากันเปิดไฟพับพับแล้วก็ฆ่ามันตายค่ะที่ค่ะปุ๊บทีนี้ฟิวเพื่อนก็มองเห็นหน้าเราเนาะก็บอกว่าทำไมปากเริ่มบวมจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
เริ่มบวมจากต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละน่าจะแพ้พิษแมงงอด แล้วก็เธอก็พากันขึ้นมอไซค์อัดสามไปโรงพยาบาลแบบด่วนแบบคุณหมอคะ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 ช่วยดูด้วยค่ะคุณหมอ คุณหมอคะช่วยดูด้วยไปถึงปุ๊บเป็นอะไรมาคะอ๋อโดนแมงงอดตอดค่ะแล้วก็คุณหมอดูเจ็บมากเลยค่ะคุณหมอดูโดนแมงงอดตอดผลสุดท้ายหมอก็ยาพารากลับบ้านค่ะ
เมื่อกูมาเจออะไรเนี่ย